ว่ามันลงมาเฮ็ดหยัง
มากูสิเอาไปใส่ทางแตน
สบายดีเด้อพี่น้องเด้
กับบัตรเตรียมบัตรมาออกมาก่อน
อ
เดี๋ยวๆนี่กกคูนเดี๋ยวๆหมองเป็น
เบิ่งหางหมดแดงหางบากไงพี่น้องเอ้ยไข่บ่
ใคร
แสบเลย
ไข่เด้อพี่น้อง
ว่าออกมาก่อนจะกับเธอ
นะจ๊ะ
เมื่อร้อนมาจากเมื่อร้อน
ถ้าได้หางพุ่นพี่น้องเอ้ย
แดดฮะ
พุ่น อุลุยอีหลีอยู่มีแต่หางหมดแดงนะจ๊ะตอนนี้ก็เรากินตามแล้วเราจะไปเอา หมาก บัวจ้าพี่น้องไอ้แขกพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อ จ้า อยาก
ใช่หยัง
ฉันก็มากอกไว้
บางครั้งจะไปใกล้แตนเนี่ยมันเคยตอดละว่านนี่ยัง
อยากสั้นอยากหยังก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อกล้องบ่มีกันสั่นจ้ะพี่น้อง
ตัวมันเป็นปีกันยายเอาไม้มาเยี่ยวเลยควะ
เนเซอร์หางแตนนะ
เป็นตะข่ายอยู่นะ
อากูย
อย่าไปเฮ็ดมัน
โอ้ยแม่ใหญ่เนื้อหูเจ้าแล้วนะ
หิว เขายิงใช่บ่
แต่แม่ใหญ่บ่
ว่าใช่ดิเส้นเล่นมาตอดกูเด้อไปขาดไป
แต่มันบินมาเบิ่งเนี่ยนั้น บ่ต้องไปเด้อลูกเด้อเจ้าบ่ต้องไปลูก แต่พี่น้องเขาสิเข้าไปได้บ่เบิ่งเนี่ยข้างนี้ก็มีอีกแล้วพี่น้องในหัวข้างนี้นะข้างนี้ก็มีจ้าข้างนี้ก็มีจ้า
จะบินมาแล้ว
ยัง
อย่ามาเด้อลูกเจ้าอย่ามาเด้อเจ้านั่น
แล่นแต่ผู้ห้างไปสวนพาย
โอ้ยเงือกมาแบบนี้นะ
ลงมาหาหมักบัวจ้ะพี่น้องเอ้ย
ไอ้มากูจะรับปีแล้วมา 20,000 บาทอยู่
ตัวนี้ก็คือเพิ่นดูดปีนี้เพิ่นดูดเฮ็ดนาข้าวจ้ะพี่น้องปีกายนี้มีแต่
30,000
ไว้ไก่ไว้มันตอดด้วยนะ
พือจ้ะ
มือกูคนชนะตูบลงนะ
ตอนนี้ก็คือมาเอาหมากบัวแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ย
น้ำจะน่ากูอยู่เลย
มาคิวมาอยู่นั่นนะมันขาด
เอาเมื่อกิน เนาะ
เออ อย่ามาไว้กูได้ที่มึงใจ
โอ้ยคันคายนำเด้ ใส่ส่งค่าสั่นอีกได้ ไปแต่ลูก
เฮ้ยฉันกลัวไปปลูกนี่มึงจะตีให้กูด้วย
คือคนห่วง
เอากูยันมึงแทง กูยันมึงได้แน่แล้วมาแล้วมึงคิดว่ายันกูได้ขายกันมึงสิบ่ได้ขาย
แค่อย่างนอน ในสายห่างนกคือจ้ะนะ มันอยู่เซอร์
และเดมูมึงสามโตเฮ้ย แรงนี่นะไปเอา
เอามักบัวจะพี่น้องเบิ่งดีกว่า ตอนนี้ก็คือฝนกำลังจะมาเลยพี่น้องรู้ว่าจังใดเนาะ
นั่นแล้วตอนหน้ายับเข้าไปอีก
แม่นบ่ลูกนกนะ
ระวังต่อได้บางแห้งนั่น นั่นดิ
แม่นบินไปเลยเด้
ว่าเรามีเซอร์ พูนอยู่ไอ้พูนบินขึ้นนัด
คือสิไหวแท้ เริ่มไหวแท้
เลือกไข่น้อยเดียวมาแห้ง แน่มันเอาไปแล้วซะ มันไปไข่ตัวเมื่อตัวนั้นนะ มันปงแล้วมันไวชัมเปอร์นกนั่น
นกพี่น้องจ้านกไก่นา
แม่แล้วมันปงไปแล้วตัวนั้นผู้เห็นนั่น
นกไก่นาพี่น้องมันคือสิใหญ่ไวแต่ไม่ใหญ่เฮาบ่ได้มาจากมือ
โอ้ยมันใหญ่ใหญ่เด้อนกนะ
เฮาบ่ได้มาจากมือ
เอาไว้
บ่ไว้ซะเฮ้ย
อ๋อสนนะ
ไว้ซะลูก
เดี๋ยวช่องนะ แล้วนกอันนี้มันไข่ช่องอยู่แล้ว เลาะมาอีเลาะมาทางพี่
ออกบัวนั้น
แห้ง แห้ง ตัวยางมาเบิ้งพ่นบินขึ้นตัวใหญ่ไก่บางนี้ด้วยจ้ะ ต่อมือแล้วนะ
มันบ่มีอันนั้นบ่
มันไหวชัมเปอร์
ตายคันคายน้ำซุปนี่ดิ
เจ๊บอ
เปียกกันแล้วเฮ้ยน้ำ
ทางแทนมันที่ล่ะ
ได้พี่น้องเอ้ยมาหาเบิ่งกันมาบักบัวประเทศไข่นกพี่น้องเอ้ยนกบินออก นกไก่นานะจ๊ะ
เอามา กระจกน้ำตาย
มากินเลย
เอ้ย แต่
จำเสือจำเสืออย่าทิ้งมันจิตอดเอาเกิดไปทิ้ง ไปแล้วไปแล้วพูด
ตบมือเอ้ยมาจับหัวสิแตกยังได้เออ
มันมาจับ
เฮ้ย แล้วแวงนะพี่น้องนี่แต่ลายคือยังนี่ มาแต่เอาเบิ่งตีนเด้ออ้ายเอ้ย
เอออีทุนเอาไปเฮากินได้จังอ่านเอามันกินได้
เออ
มันไม่ถึงว่าเขาเจอหมูย่าลงเอามาดูให้แล้ว
เอามักบัวพี่น้องเอ้ย
เออแต่มันมีลงมันคะ เมื่อแรงมันกระตื้อเติง มันบอกอะไรได้กันมีลงเลยเอ็ดเฮ้
จ้า ทุ่งเขียวกระจีกับดอกบัวจ้ะนะจ๊ะ
จานบินนะมาใช้มากินเยอะน้ำห้าวน้ำตอด นี่ได้เด้ตัวหนึ่งนี่นี่ ตัวนี้ลงตะลึงได้มันตกตะลึงนี่นี่หนึ่ง นั่นตัวนั้นตำนะเอานั่น
มึงกับมาตอบผู้อื่นเดี๋ยวว่าเดี๋ยวจะมาตอบแต่กู เฮ้ย
นั่นตัวนั้น ไอ้นน
มันแก่แล้ว
แก้เอารถตาดำแล้ว เพื่อมาพอดี
จ้ะ เบิ่งแน่กว่านะ
ยืดมึงดูจะเคยเลยให้เพื่อนตัดปีนะ
เจ้าตะดึงมัน
ตะลึงมันอยู่ว่างนอนเพื่อนตัวกันยางยางมั้ง เดี๋ยวเอาเลิกเลยตกตะลึงคนกระจกเด้อ
ที่ตัวฮอดนี่รอพี่น้องเอ้ยพ้นสิมาทืนมารีบ่จังนี่นะ
ตะกี้เออนั่นแหละ
ขี่เฮือนอ้าวเฮ้ย มาลูก
เอาเจ๊ถ้ามึงไปเบิ้งแล้วข้างนะนะปลาเข้านะข้างนะ
แล้วยังไม่ไป
ข้างทางพูดนั่น
ยัง
ดึกเฮ้ยตูนได้จักมากมันก็อยู่ กินมาโบนกิน
ตัวแหมมันนี้พี่น้อง
จังหรอฮะเอ้ยอยู่โอ้ยเงาขันแตนมาไปยังมีจอดขันหางจอดมันโค้งใคร
บ่ตอด เว้าจักได้
ดูจ้าแต่ไปไม่ตั้งนั่นเลยครับ
จังห้ามจะเก็บ
ของก้นกับมีตอน ไอ้โน่นหาแน่
ยัง
อืม
เพิ่มไปเลย
ไม่ใส่เกิบนะ ปู
เกือบตัวได้
ไปพี่น้องไปเอาทั้งพุ่นต่อจ้า
น้ำนั่นนี่มันบริเพียงว่าเข้าลงเอาโลด
เยอะ
หาว่าว
ข่อยวัดแล้ว
มันลงไปแล้วเทื่อหนึ่ง
เฮ้ยเจ้าคือบ่ลงเอามาขายมักโบบ่ได้อึด
ไปให้จะปุ้ยมามันแล้วแบบว่า
เจ้าตัดปุ้ยบ่มากซ้ำตัดตุ้ยมาในเก่ากว่า
อืม
ปฏิตายังแต่ตัดปุ้ย
มันค่ำเนาะมันมีค้ายากมันค่ำ
ขันขายหมดอันนี้มันสิบ่ได้บ่แซ่นึง
ไม่นี่เอา นี่ละตุ้ย
ลงเดี๋ยวพ่อแก้ช่วงหน่อยเลยลงเดี๋ยวพ่อพูดเลย แห้ง แก้ช่วงอะไรลงเดี๋ยวพ่อ
เอาหมักบัวพี่น้องเอ้ย
ไม่กูไม่
สู้ชีวิตแห้งจ้า
ปีนะเฮ้ย
อากาศก็ฮ้อนเป็นฮ้อนจ้าจักแม่นหยังเป็นหยังเลย
พี่ก็ทราบ
ความฮ้อน
อะไรวะ
ทีนี้บ่แม่นเบิดรายชีพแต่บ่เฮ้ยทำอะไรเงินนะ
เออลงไปเลิกแต่เด้ออายเอ้ย
เฮ้ยมันคิดเงินนี่บ่แม่นเบิดรายร้อยแล้วบ่
จากเก็บขึ้นมาแล้วเพราะว่าไล่เงินเด้อบ่เฮ้ย
ยาสักไปเนาะ ได้ได้จ้ะ
มันหมากอ่อนบ่
ต้องเอา มันแก้เพื่อปิดตรงโม่งคลองอยู่ละไอ้นั่นนะ
อืม
เฮ้ย นี่เดี๋ยว
เบิ่งวิวหมู่
ไปเอาได้
เอาหมากบัวพี่น้องเอ้ยปวดโพดจ้า
มาแห้งไหม เลิกกันเลิก
อาแยมเจออยากได้ดอกบัว
เลิกเลิกแต่คาโบนะ
โอ้ย
เอาเมื่อต้นอีทูนเนี่ยอีทูนยังว่าเอาเมื่อกิน มันมานอ่อนนะฮะอีทูน
อืม มันเลิกได้ คุย
ตัวนั้นได้
คุย อาแยมเจออยากได้ดอกบัว
ถ้ามันเลิกมันก็ตัวพวกเข้า
เลิกเลิกเลิก
มันไม่ได้เลิกได้นอนอันนั้นลงไปโลด คิดโตบักหนุนให้มันให้นะ เอา ให้ไปนะ
มันให้ตั้งแต่ขอเอา
บ่ได้ บ่ได้มันบ่ได้นะลูก อย่าพยายาม
เจ้าไก่แง่
เอา ส่งหน้าลานเอาปล่อยมือนั่นปล่อยมือนั่น
จะได้
บ่ได้นอนบ่ได้ลูก
มาก็จับจะลงเอามา
มือ
มาก็จับมา จับเอา ให้เชือกมันลงนะ
อ่ะรุ่นพี่น้องเอ้ย
นี่โหซักโลด ทำมีเสือเอ้าลองเบิ้ง
เอา
ไม่ได้เลิกแค่นั้น
เอารุ่นพี่น้อง มันสิงายหน้าหรืองายหลัง
ลงเปะเลย อยู่หน้าค้านพุ่นจังเลิก
บ่ได้เฮ้ย
เข้าซะหนึ่ง
เรียบร้อย จ้า
เอาไล่บัวมากิน
อะไรโหแล้วเนาะ
เอา
ที่ไล่โหนั่น
นอบัว
แค่ตัวลงว่าปิงจับเลยตัวอันนั้นนะที่เฮิร์นะมันไหว
ห่อนเด้
โอ้ยแปะ
เอาพี่น้องไปสู่ชีวิตจ้า แต่ชีวิตสู่กลับ
เอากันกล้องแล้วมือให้ปะ
เนาะ
พี่ได้อย่ามาชื่อตัวนั้นมีเมนูค่าดีคือมัน
ให้
ชักมือมันจะแกเนาะ
เอ้าไม่